สวัสดีครับ ก็ วันนี้มาลงคลิปใหม่ให้ดูก็คือ เที่ยวก่อนลงคลิปตอนตัดแต่งกิ่งไปแล้ว คลิปหนึ่งก็เป็นคลิปรวมๆไป อันนี้ก็เลย ให้ดูผลงานหลังจาก ตัดแต่งกิ่งไปแล้ว เริ่มห่อแล้วครับ แต่ของผมมันห่อได้สามชุดแล้ว เพราะครั้งนี้มันจะ มันห่อไม่เหมือนทุกครั้งครับ เพราะว่าครั้งนี้ก็คือผมลานกิ่งทั้งหมดเลย แล้วก็ห่อพร้อมกันทั้งหมดตั้งแต่ สวนหน้ายันข้างหลังสุดท้ายเลย คือพร้อมกันทีเดียว ก็ เป็นรุ่นที่สามแล้วที่ห่อ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็นี่ โดยรวมๆนี่ครับ ลองดู ก็ ถือว่าดกพอสมควรครับ ปีนี้ แต่ก็มีต้นที่เสียหายไปบ้างของปลายปีที่แล้วที่ว่าฝนตกหนัก ก็เหลืองตายอะไรกันไปบ้างก็มี แล้วก็ช่วงนี้ครับ มี ปัญหา แมลง รบกวนครับ ก็คือไรแดง ไรแดงกับแมงหวี่ขาว อันนี้ปัญหาสำคัญเลยครับ คือต้องเร่งแก้ ถ้าใครปลูกฝรั่งแล้วติดผลช่วงที่ ทำยอดหรือช่วงที่ บำรุงต้นหรือช่วงที่ติดผลอย่างเงี้ย มันมันส่งผลเสียหายได้ ก็ เวลามันเกาะเนี่ยไรแดงเนี่ยมันไม่ได้กิมันไม่ได้ทำความเสียหายเฉพาะใบ คือลูกเนี่ยก็เสียด้วย ลูกที่โดนไรแดง จับที่ผิวลูกเนี่ยมันจะแดงจะแดงทั้งลูกเลย เพราะฉะนั้นเราก็ห่อไม่ได้ห่อไม่ได้เท่ากับเราเสียยอดชุดนั้นไปเลย ต้องรอชุดใหม่เพื่อให้ดอกชุดใหม่ออกมาถึงจะทำได้ แต่ก็ต้องกำจัดไรแดงให้หมดก่อน เพราะไม่อย่างนั้นมันก็ระบาดจากต้นหนึ่งไปต้นสองต้นสามยิ่งหน้าแล้งยิ่งยิ่งสำคัญมากครับ ก็ ยา ไรแดงมีจำหน่ายกันไปหาใช้ ถ้าใครสังเกตไม่เป็นให้ดูใบฝรั่ง ถ้าใบฝรั่งที่สมบูรณ์เนี่ยใบมันจะเขียว เขียวดำเลย แต่ถ้าออกเป็นสีเหลืองเหลืองเทาเทาหม่นหม่นเนี่ย ลองพลิกดูใต้ใบครับ พลิกดูใต้ใบ ใบมันจะเป็นเทาๆใต้ใบอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นตัวแดงๆยิบยิบยิบเนี่ย ของผมก็ยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดดีเลยเนี่ย เนี่ย ใบมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย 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 มันจะมีตัวลายแดง แต่ชุดเนี่ย ยอดชุดเนี้ยไม่มีแล้ว เมื่อวานผมก็เพิ่งพ่นยาไป อันนี้ครับคือปัญหาสำคัญ เพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย ผลผลิตเสียหายเลย แล้วก็ลูกไม่สวย คือไม่สวยชนิดขายใครไม่ได้เลย เนี่ยคือปัญหา แล้วก็แมงหวี่ขาว แมงหวี่ขาวก็ช่วงนี้เยอะครับ มันเป็นช่วงหน้าแล้งฝนทิ้งช่วง ก็แมงหวี่ขาวเนี่ยเวลามันจับใต้ใบเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มขาวๆเนี่ย ถามว่ามันไม่ดี เพราะอะไร เพราะว่าเวลามันจับใต้ใบแล้วเนี่ย ตัวอ่อนของแมงหวี่ขาวเนี่ยมันจะปล่อย ปล่อยน้ำหวานน้ำอะไรของมันเนี่ยออกมา มันก็จะเป็นยางเหนียวเหนียวไปตกที่ใบหลังใบของด้านล่างเนี่ยของของใต้กิ่งของที่มันเกาะเนี่ย มันก็จะดำดำลักษณะเดียวกับเพี้ยอ่อนครับ มันจะมีคราบดำๆติด อันเนี้ยเวลามันไปขึ้นทั้งต้นแล้วเนี่ยใบมันดำทั้งต้นเนี่ย มันก็สังเคราะห์แสงไม่ดี มันก็ทำให้การเจริญเติบโตของ ของไอ้ฝรั่งเราอะ ไม่ดีด้วย ก็ <coughs> อันเนี้ยฮะ ต้อง กำจัดแก้ไข แล้วก็ เพี้ย เขาเรียกว่าเพี้ยเพี้ยแป้ง อันเนี้ยมันมันส่วนใหญ่มันจะเกิดจากมดครับ มดมันจะเอาเพี้ยเนี่ยมาเกาะตามยอดเนี้ย ยิ่งต้นเราไม่ได้ตัดแต่งทรงพุ่มเนี่ย ในกิ่ง มันแน่นมันทึบมดมันก็จะเอาเพี้ยเนี่ยมาเกาะ เกาะเพื่อเลี้ยงเพี้ยไว้ แล้วมันตัวมันเองมดมันจะกินน้ำหวานจากเพี้ยเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลามันเกาะตรงไหนตรงนั้นหงิกหมดเลย ไปเกาะลูกลูกก็ไม่สวย อันนี้ยากครับห่อไม่ได้ด้วย แล้วก็จะทำความเสียหายให้กับต้น ก็การห่อ ของผมจะห่อเสร็จปุ๊บเนี่ย กิ่งที่ไม่จำเป็นหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ย ห่อลูกแล้วเนี่ย กิ่งที่อยู่ในทรงพุ่มอย่างเงี้ย อันนี้ต้องอันนี้ผมตัดออกไปทิ้งแล้วนี่ก็ยังไม่หมด กิ่งที่อยู่ในอย่างเงี้ย ไม่มีความจำเป็นอีกแล้วครับ ต้องตัดออก คือหนึ่งเราต้องทำให้ในทรงพุ่มเนี่ยโป่ง โป่งเพื่ออะไรหนึ่งเราเวลาเราฉีดยาง่าย สอง อ่าแสงส่องถึงทั่วถึงลำต้น ก็จะดีส่งผลดีกับต้น คราวนี้ ของผมปีนี้ ก็ดก แต่ว่าต้นไม่ใหญ่เพราะว่าไม่เคยปล่อยกิ่งให้สูงเลย ก็คือตัดตลอด บางต้นนี่ใช้ถุงห่อก็ประมาณครึ่งโลได้เกือบครึ่งโลก็มีครึ่งโลก็มี ก็รวมๆทั้งหมด ซ่อมแซม ไอ้ส่วนที่ตายไปด้วยก็ น่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าต้นได้ครับ ประมาณนั้นที่ห่อ ก็ บางทีคน ปลูกฝรั่งเนี่ย ปลูกเยอะนะครับ ผมก็ชอบว่ามันเยอะมันดีมันได้ผลผลิตดี แต่ ไอเวลาห่อเนี่ย เราต้องใช้แรงงานมาก คือเวลาห่อเนี่ย เราต้องห่อให้เร็ว เพราะว่าอะไรถ้าห่อช้า เออวันไหนก็ได้วันไหนก็ได้ ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า พอลูกฝรั่งมันโตเนี่ย เล็กๆเนี่ยเราสังเกตเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีลายที่ลูกหรอกครับ เพราะเรามองไม่เห็น แต่พอเราห่อไปแล้วเนี่ย ตอนมันลูกมันขยายเนี่ย ไอ้แผลที่มันติดเนี่ยมันก็จะใหญ่ตามไปด้วย มันก็จะทำให้ผิวฝรั่งเราไม่สวย เพราะฉะนั้นเวลาห่อก็คือถ้าได้ขนาดที่ต้องห่อแล้วเนี่ย ก็สมควรห่อ อย่าไปปล่อยแบบ เอ้ย เดี๋ยววันไหนก็ได้ ไม่ได้ เราไม่งั้นเราจะไม่ได้ดีเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูว่าห่อขนาดไหน ดี อันนี้ผมก็ยังมีหลงๆมั่งนะ อันนี้เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นไรแดงก็เลยไม่ได้ห่อ อันนี้ถือว่าใหญ่ไปครับลูก แต่ก็ห่อได้ แต่ลูกที่พอเหมาะจริงๆเนี่ยในการห่อคือไซส์ประมาณนี้ฮะ ประมาณเหรียญสองบาทเราเนี่ย อันนี้คือไซส์ที่ดีที่เหมาะสมกับการห่อ ถ้าเล็กไปอ่ะ อย่างเล็กเลยเนี่ย เวลาห่อ เวลาอากาศมันร้อนเนี่ย มันจะร่วง ลูกมันจะร่วง ไอ้ลูกที่ห่อแล้วร่วงคราวนี้มันจะทำให้เราต้องมานั่งทำงานซ้ำซ้อน เสียดายถุงอีก ก็ ห่อให้ขนาดพอดี แล้วก็ ห่อให้เร็วที่สุด สมมุติอยากได้ฝรั่งผิวสวย เราก็พ่น พรุ่งนี้เราจะห่อวันนี้เราก็ต้องเตรียมยา ยาก็คือหนึ่ง เอ่อ ฆ่าเชื้อรา นะ ฆ่าเชื้อรา กันเพี้ย กันอะไร แล้วก็ใส่ แล้วก็ฉีดไป พอ อีกวันหนึ่ง เราถึงจะห่อ เริ่มห่อก็ทยอยห่อได้เลย แต่ว่า เราพวกนี้เราฝรั่งเนี่ย เรา เราควบคุมการ การใช้สารเคมีได้ เพราะว่า พอเราห่อไปแล้วเนี่ย มันอยู่ในถุงสองเดือนก็หมดแล้วครับ เรื่อง เรื่องสารตกค้างอะไรก็หมดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราต้องรักษาใบ ระหว่างนั้นเราต้องรักษาใบให้ได้ว่า ใบต้องสมบูรณ์ ห้ามเสีย ถ้าเสียปุ๊บลูกก็ไม่โต บางคนบอกว่า ฝรั่งมันต้องปลอดสาร ทำปลอดสาร ถ้าถามความจริงจากผมเลยนะ ที่ส่วนตัวที่เจอมาเลยนะ ทำได้ครับ แต่มันขายใครไม่ได้ เพราะว่ามันลายจนชนิดว่าไม่มีใครซื้อ แล้วก็ต้นเนี่ยบางเผลอๆก็ไม่ได้ไปถึงขาย เพราะใบมันต้องเสียก่อน เพราะฉะนั้น ไอ้ การปลูกแบบ แบบปลอดสารเนี่ย ผมดูแล้วมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะสำหรับฝรั่ง คือ ทำได้แต่ มันไปไม่ถึงตลาด ผลผลิตเราไปไม่ถึงตลาด ถามว่าผมเคยทำไหม ลองทำไหม ลองครับ ผมลองมาสองเนี่ยช่วงปีสองปีแรกเนี่ย เนี่ยเข้าอ่าปีปีกว่าๆลองทำมาปีกว่าๆช่วงนั้นต้นมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ ก็ลองทำดู ถามว่ามัน ได้ไหม ได้ครับ แต่มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มแรงงาน มันไม่คุ้ม ถามว่าคุณปลูกฝรั่งสี่ร้อยต้นเนี่ย มีฝรั่งไปขายเนี่ยมัน ไม่กี่โลเงี้ย มันไม่คุ้มกันครับ แล้วถามว่าพอฝรั่งติดลูกเงี้ย โดนแมลงศัตรูพืชเล่นงาน เพี้ยแป้ง เพี้ยไฟ เพี้ยอ่อน ถามให้คุณหามาเลย ไอ้ ที่ว่า ไอ้นั่น ไอ้ ที่ว่าปลอดสารนะเอามาใช้ดู ลองดูได้เลยครับว่า ระหว่างอ่ะอย่างไรแดงกับสารที่เอามาใช้หรือสารที่นะ ไรแดงอะมันระบาดไปก่อนแล้วครับระบาดจนชนิดว่าเอามาอยู่เลยเนี่ย มันก็เป็นการ เสียเวลาเปล่าถามว่าฝรั่งปลอดสารมีไหมผมก็ไม่รู้มีไม่มี คนอื่นอาจจะทำได้ก็ได้แต่ผมทำผมลองดูแล้วผมลองทำดิมันไม่ได้เพราะว่ามันเสียหายก่อนเพราะฉะนั้นก็ ใช้แต่ใช้ให้พอเหมาะพอเหมาะพอควรคือเราไม่ได้หูฉีดตะบี้ตะบันฉีดเข้าไป อย่าเนี่ยอย่างก่อนหอฉีดเอาระหว่างนั้นห้าวัน เจ็ดวันเราก็มาดูว่าเออมันมีแมลงอะไรรบกวนไหมไม่มีก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน แต่ถ้ามันไม่มีเราจะฉีดคุมๆเลยก็จะเป็นพวกไวท์ออยอย่างเงี้ยอันนี้ปลอดสารจริงเพราะไวท์ออยเนี่ยฉีดไปเนี่ยมันช่วยกำจัดเรื่อง ไรแดงได้เพลี้ยแป้งได้อะไรได้ แล้วก็ ไม่มีสาร ตกค้างสารพิษตกค้างอันนี้เห็นด้วยครับแต่ว่าถ้ามันเป็นขั้นระบาดจริงๆแล้วมันจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องใช้ถ้าไม่ใช้ทุกอย่างมันก็เสียหมดนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ อยากอธิบายให้ฟัง แล้วส่วนเรื่อง คนที่โทรโทรมาถามผมว่าปลูกฝรั่งอะไรดีอันนี้ต้องถามกลับไปที่ตัวคนถามว่า อยากปลูกฝรั่งอะไร ตลาด ได้ออกไปดูมั่งยังว่าแถวนั้นต้องการฝรั่งอะไรขายได้ไม่ได้ต้องออกไปดูตลาดก่อนครับอย่างของผมผมทำคือ ของผมขายตลาดทุกวันผมก็จะดูว่าเอออะไรที่ว่ามันขาย คนรู้จักง่ายอ่ะคนรู้จักแล้วก็ขายง่ายก็จะเป็นพวกฝรั่งกิมจูอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าหนึ่ง ไม่ต้องไปอธิบายอะไรมาก บางคน บอกว่าเออ อยากปลูกใหม่ๆลองตลาดใหม่ๆก็ทำได้ครับแต่ว่าเราต้องดูว่า มันยังไงอ่ะ ผลผลิตมันดีไหมมันดกไหม ราคาขายเป็นยังไงไม่ใช่คุณซื้อกิ่งพันธุ์มาสองสามร้อย ขายโล สามสิบสี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ย ไปสิบโลขายได้สองโลเรียบร้อยครับถ้างี้จบตั้งแต่ในมุ้งเลย อันนี้ก็ต้องดูครับเรื่องการตลาด แต่ถ้าถามผมผมว่าหลักๆให้เป็นกิมจูจะดีที่สุดเพราะขายง่าย ต่ำสุดที่เคยขายก็ยี่สิบห้านานๆครั้งจะลงไปยี่สิบห้านะส่วนใหญ่ผมจะขายอยู่ที่สามสิบ สามสิบห้าประมาณนั้น ก็ ดีครับ คราวนี้ ปลูกก็ต้องหาอย่างอื่นปลูกแซมไปด้วย เพื่อเราจะได้ไม่ต้องมารอฝรั่งอย่างเดียว อย่างผมมีกล้วยมีตะไคร้มีข่า มีผักพื้นบ้านผักเม็กผักกระโดน จิกอะไรพวกนี้ปลูกหมดแล้วครับเพราะว่าเวลาไปขายเราก็อันนู้นมั่งอันนี้มั่งเอาไปขายกัน ก็รวมๆแล้วมันก็ได้ตัวเงินที่โอเค แต่ถ้าเราไปรอฝรั่งอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็ยากเพราะว่า ว่าฝรั่งจะไปอย่างอื่นก็ไม่มี บางทีมีฝรั่งไปนิดเดียวไปก็ ไป นิดเดียวมันก็ไม่คุ้มกับค่าเวลาค่าเดินทาง ค่าร้านค่าพื้นที่เขาที่เราไปค้าขาย ก็แนะนำให้ปลูกพืชเสริม แต่ก็เสริมให้แบบมันลงตัวกัน <coughs> มันถึงจะดี อย่างของผมก็ นี่มาลงใหม่ล่าสุดนี่ก็จะเป็นพวกมะละกอฮอลแลนด์ อันนี้ก็ขาย ง่ายครับ ก็ขายได้ ลูกนึงยี่สิบสามสิบไม่ได้ชั่งกิโลครับ ก็ขายขายกันเอาไป ก็ได้ครับ รวมๆแล้วก็ ผสมผสานกันไป กล้วยมั่งอะไรบ้างก็ขายได้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ขายได้ อันนี้ครับ หมุนเวียนไปก็ พอได้ ครับ ท้ายคลิปก็ ลืมบอกไป ช่วงก่อนๆคลิปแรกๆที่ผมลงไปเป็นปีๆแล้วนะ จะพูดถึงการห่อด้วยถุง ยู วี แต่พอหลังๆมา ก็ เหมือนกับ คนที่เขาชมเนี่ย ไปหาซื้อ <coughs> สรุปว่า ถุงมันแพง กิโลหนึ่งแปดสิบบาท แปดสิบกว่าบาท ผมก็ดูแล้วว่ามัน มันต้นมันเป็นต้นทุนที่สูงเกินไป เพราะว่าแต่ก่อนเลยที่ผมซื้อมาใช้เลยเนี่ย คือโลละห้าสิบกว่าบาท ตกประมาณห้าสิบกว่าบาท คราวเนี้ย ผมก็ได้ไปที่นครปฐมนี่แหละ ก็เห็นเขาใช้ถุง ห่อกันอย่างเงี้ย ไม่ห่อกระดาษด้วย ก็เลย ถามว่าเออมันเป็นถุงอะไร เขาบอกถุงธรรมดาแล้วนี่แหละ แล้วผมก็เลยถามว่าเออ มันไม่เหลืองไม่ไอ้นั่นเหรอเขาบอกว่ามันถุงมันแพง เขาก็พูดเหมือนกันว่าไอ้กระดาษกระดาษห่อมันก็แพงด้วย กระดาษห่อแพง เขาก็เลยห่อแต่ถุงอย่างเดียว ผมก็ดูลูกเขาก็สวยดีนะ ก็ กลับมาทำของเจ้าของมั่งตามนั้น ก็เลยซื้อถุงมาห่อ เนี่ยครับ ถุงห่อฝรั่ง ธรรมดานี่แหละ ถุงธรรมดา เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องเจาะตูดแล้วนะ เพราะว่าเขาสำหรับไว้ห่อฝรั่งโดยเฉพาะ ตรงนี้เขาจะเจาะไว้ให้เรียบร้อยเลย ใต้เนี้ย ไม่ต้องมานั่งเจาะอีกแล้ว สีเหมือนกันนะครับ เหมือนกับไอ้ถุงกัน ยู วี นี่แหละ เหมือนกัน แต่ว่าราคามันถูกกว่า เขาขายเป็นมัด มัดหนึ่ง สิบกว่าโลอ่ะ สิบสี่ สิบห้าโลอ่ะ ไม่แพงหรอกครับ ถูก รวมๆแล้วถูก ถูกกว่าเยอะ ก็อันนี้ผมว่ามาห่อได้รุ่นที่ ที่ที่สองที่ประมาณที่สองมั้ง หลัง หลังจากช่วง เอ่อ ประมาณช่วงฝนปลายปีที่แล้วเนี่ย ข้ามมายันต้นปีเนี่ย มันเป็นถุงรุ่นนี้ ถุงธรรมดาห่อ แล้วผมก็ดูแล้วว่า ผลที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรทั้งที่ผมก็ไม่ได้ห่อกระดาษซ้ำแล้วก็เมื่อวานพอดีมันมีเก็บไปอ่ะแต่ผมก็มันหลงหลงอยู่ แต่เก็บไป เลยไม่มีลูกถ่ายให้ดูว่ามันมันเป็นยังไงโอเคครับสีไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรเลยสีดีด้วย ก็ปกติเนี่ยแหละครับ เราก็เอามาลองดูเพราะว่ามันเป็นถุงที่ทั้งย่านนั้นเราก็ใช้ถุงอย่างเงี้ย ผมก็เลยเออเอาอย่างนี้มาดูมันถูกตังดี ก็เอาอย่างนี้มามันก็ปกติเหมือนเขาแหละครับลูกออกมาก็เป็นเหมือนที่ฝรั่งที่เขาขายกัน ก็บางทีมันอาจจะแพงไปสำหรับ คนที่เออ เขาเอาอยากเอาไปห่อก็คงว่า ผมเองผมมาใช้ที่แรกมันก็ดีแต่ว่าแต่ตอนนั้นนะเคยใช้ถุงของแถวบ้านขายมันไม่ดี พอ ไอ้นั่นไปเจอถุง ยู วี ก็เลยใช้ถุง ยู วี พอถุง ยู วี มันดีผมก็ว่ามันดี แต่พอตอนหลังเนี่ยมันมันราคามันแพงราคามันแพงเสร็จปุ๊บผมมีโอกาสได้กลับไป ก็ว่าเออไปเห็นถุงที่เขาห่อมันเป็นถุงธรรมดาไม่ใช่ถุงกัน ยู วี ก็เลยลองซื้อมาใช้มันก็ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมบอกมันจะไปเสียตังค์แพงไหมผมก็ลดต้นทุนมาแล้วก็มาห่อถุงอย่างเงี้ยครับ ดูครับที่ผมห่อไม่มีห่อกระดาษเลยแม้แต่นิดเดียวต้นเดียวก็ไม่มีใช้ถุงธรรมดานะแต่ซื้อที่ที่ที่สามพรานนครปฐมนะครับยกมัดไปเลย ยกมัดไปเลยแล้วแต่ร้านน่ะว่าเขาขายเท่าไหร่ตกเฉลี่ยมันก็ไม่กี่ตังค์หรอกครับถูกกว่าด้วย ซื้อไปเลยครับแล้วไม่ต้องมาเจาะตูดลักษณะถุงเป็นเหมือนกัน เหมือนกัน เนี่ยเหมือนกันแล้วก็ ตูดเขาก็เจาะไว้ให้เรียบร้อย ถ้าใครไปซื้อกิ่งพันธุ์ฝรั่งที่นู่นให้ซื้อถุงเนี่ยกลับมาเลย ทีละมัดหรือสองมัดซื้อไว้เลยแล้วเก็บไว้มันใช้ได้นานอยู่แล้วครับไม่ต้องไปบ่อย แล้วก็ขอเบอร์ติดต่อเขาไว้ด้วย เผื่อว่าบางทีเราเดินทางไปไกลข้ามจังหวัดอย่างเงี้ย มันไม่สะดวกให้เขาสั่งจัดส่งได้ไหมอ่าลองถามเขาดูก็ลดต้นทุนครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะว่าผมเองผมก็ที่แรกก็แนะนำกัน ยู วี ไปแต่พอตอนหลังนี่กลับมาใช้ถุงธรรมดา เพราะเนื่องจากกัน ยู วี แพง แล้วแต่ถุงธรรมดานี้ต้องซื้อที่นู่นนะที่ที่ทางสามพรานนะก็ถูกตังกว่า ก็ได้ผลไม่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ถุงแบบนี้และรุ่นนี้ทั้งหมดผมห่อด้วยถุงแบบนี้ทั้งหมด ก็ บางที กระแส การนิยมมันเยอะราคาคนต้องการเยอะราคามันก็ปรับตัวสูง อันนี้เราก็ต้องหาทางเลือกใหม่แต่ว่าผมก็ไปเจอมาแล้วว่ามันมีอยู่ที่แหล่งเพราะว่าแถวนั้นเขาทำฝรั่งขายครับทำลูกฝรั่งเนี่ยขายขายส่งตลาดส่งอะไรเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรู้ว่าเขาใช้อะไรแล้วมันดีเราก็ใช้ตามเขานั่นแหละครับ มันจะได้ไม่ต้องไปนั่งค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆนานามาแล้วก็หนึ่งถ้ามันแพงนะชาวสวนเขาไม่ใช้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มภาระต้นทุนให้เขาไป ก็ สอบถามเขาเอาก็ได้มาประมาณนี้ก็แนะนำเพื่อนต่ออีกทีหนึ่งเอาไว้เป็นทางเลือกครับไปเลยครับคลองจินดา สามพรานนครปฐมไปเลือกครับร้าน จำหน่ายปุ๋ย ถุงห่อฝรั่งกระดาษห่อฝรั่ง ยาเกี่ยวกับโรคฝรั่งต่างๆนานาที่นู่นมีขายทุกอย่างไปแวะซื้อกันได้ครับก็ช่วยอุดหนุนเกษตรกร ชาวสวน ก็เขาอยู่ข้างในซอยลึกครับบางที คนไม่รู้ก็คิดว่าไม่มีแต่จริงๆที่นั่นเยอะที่สุดครับไปเข้าไปเลือกเอาได้เลยทั้งกิ่งพันธุ์อุปกรณ์ต่างๆนานาเกี่ยวกับฝรั่งเอ่ยชมพู่เอ่ย ผลหมากรากไม้อะไรต่างๆกิ่งพันธุ์มีมากมายครับไปเลือกซื้อได้เลยครับ ก็ท้ายคลิปมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ